สาเหตุเลิกสาวนอกวงการ หลุดโป๊ะแฟนใหม่ดีกรีนางเอก เปิดบ้านแจ็ค แฟนฉัน พูดชัดสาเหตุเลิกสาวนอกวงการ เพิ่งเปิดตัวคบหาดูใจกันเมื่อปลายปีที่ผ่านมาสำหรับนักแสดงอารมณ์ดีแจ็ค เฉลิมพล หรือชื่อที่รู้จักแจ็ค แฟนฉันกับแฟนสาวนอกวงการหญิงปริยากร แถมเพิ่งมีภาพ จับมือกันทำสิ่งดีๆตอบแทนสังคม ด้วยการมอบพัดลม ช่วยคลายร้อนให้กับประชาชนผู้ยากไร้ แต่ล่าสุดแจ็ค แฟนฉันได้เปิดใจกับอมรินทร์ทีวีประกาศสถานะโสดอีกครั้งว่า ตอนนี้ได้เลิกรากับแฟนสาวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นการจบความสัมพันธ์กันด้วยดี ยังเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันได้ส่วนสาเหตุเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตที่ไม่ตรงกันซึ่งทั้งคู่ พยายามปรับกันแล้วแต่ไม่สามารถไปต่อได้ เมื่อไปแอบส่องอินสตาแกรมส่วนตัว ของนักแสดงหนุ่มพบว่าได้โพสต์ข้อความเศร้าผ่าน IG Story ระบุว่า แค่นี้ก็เก่งแล้วแจ็ค นอกจากนี้เจ้าตัวยังได้ลบรูปที่เคยถ่ายคู่กับฝ่ายหญิงจนเกลี้ยง IG แล้วด้วย ล่าสุดรายการตกมันบันเทิงเทปประจำวันที่ 3 พฤษภาคม 2566 ทางด้านดีเจบุ๊กโกะเผยว่าบอกเลยว่าแจ็คไม่เสียดายและไม่เสียใจหรอก มันมีแฟนใหม่เป็นนางเอกงงมากแล้วบอกเสียไปบอกเลยเมื่อวาน ฉันได้ยินในแฉนางไปโปรโมทหนังเรื่องนี้แหละเขาบอกว่าแฟนใหม่มันเป็นนางเอก ไม่ใช่นางเอกเรื่องนี้เรื่องอื่นบอกแค่นี้แหละหนูได้ยินเขาบอกมาอีกทีหนึ่ง